สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งคุณครูยีนเองนะคะ วันนี้มาพบกันในเรื่องการลบโดยการเปรียบเทียบค่ะ การลบโดยการเปรียบเทียบนะคะเด็กๆ ก็คือการเปรียบเทียบจำนวนสองจำนวนที่มากกว่ากันหรือน้อยกว่ากันทำได้โดยการลบโดยที่จำนวนมากเป็นตัวตั้งจำนวนน้อยเป็นตัวลบ เช่น เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างพร้อมๆกันเลยค่ะ มาพบกับตัวอย่างที่หนึ่งนะคะเด็กๆ เรามาดูเลยค่ะ การลบโดยการเปรียบเทียบมีอะไรวิ่งมาเนี่ย น้องลิงใช่ไหม เดี๋ยวเราดูค่ะ มีลิงทั้งหมดกี่ตัว เด็กๆช่วยครูยีนนับก่อนนะ ลิงตัวที่หนึ่ง ตัวที่สอง และตัวที่สาม มีลิงทั้งหมดสามตัวนะคะ เด็กๆ เดี๋ยวไปดูต่อพร้อมๆกันเลยค่ะ ตัวต่อไปมีอะไรขึ้นมาเนี่ย น้องช้างใช่ไหม มีช้างทั้งหมดกี่ตัว เดี๋ยวเราไปนับพร้อมกันนะคะ ช้างตัวที่หนึ่ง สอง สาม สี่ และห้า โอเค เรามีช้างทั้งหมดห้าตัว การลบโดยการเปรียบเทียบหมายถึงอะไร การลบโดยการเปรียบเทียบหมายถึง การที่จับของสิ่งของหรือสิ่งต่างๆจับคู่กัน มันจะมีคำว่านี้ค่ะเด็กๆ เด็กๆจำได้ไหม มอากอมาก กวอากวาไม้เอกกว่าค่ะ มีคำว่ามากกว่าและมีคำว่าน้อยกว่าเข้ามาเกี่ยวข้อง โดยการลบตัวที่มากกว่าจะเป็นตัวตั้ง และตัวที่น้อยกว่าจะเป็นตัวลบ ในที่นี้เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ เราจะยังไม่นับจำนวน แต่เราจะใช้การเปรียบเทียบโดยการจับคู่หนึ่งต่อหนึ่งนะคะ หมายความว่าช้างหนึ่งตัวจะจับคู่ได้กับลิงหนึ่งตัวเท่านั้น จะจับแบบไหนก็ได้ เช่น อยากจะจับช้างตัวนี้มาคู่กับลิงตัวนี้ เป็นตัวที่หนึ่ง ตัวนี้มาคู่กับลิงตัวนี้เป็นตัวที่สอง ตัวนี้มาคู่กับลิงตัวนี้เป็นตัวที่สาม แบบนี้ก็ได้ แต่เด็กๆไม่สามารถจับคู่ลิงมาซ้อน จับคู่ช้างตัวที่เหลือมาซ้อนกับลิงได้ แบบนี้ทำไม่ได้แล้วนะคะลูก มันไม่เป็นหนึ่งต่อหนึ่ง ทางที่ดีเวลาเราจับคู่ให้จับจากทางซ้ายไปทางขวาหนึ่งต่อหนึ่ง เริ่มจากช้างตัวที่หนึ่งคู่กับลิงตัวที่หนึ่ง ช้างตัวที่สองคู่กับลิงตัวที่สอง ช้างตัวที่สามคู่กับลิงตัวที่สาม เด็กๆจะเห็นว่าไม่มีลิงให้จับแล้วใช่ไหมตรงนี้ เพราะฉะนั้นก็จะได้ว่าช้างทำไมกว่าลิงคะ ช้างมีค่ามากกว่า ลิง เพราะว่าช้างอ่ะเขามีตัวที่ทำไมลูก เขามีตัวที่เหลือนั่นเอง มาดูพร้อมกันเลยค่ะ ช้างจุดจุดจุดตัว เด็กๆนับไปแล้ว เมื่อกี้มีช้างทั้งหมดกี่ตัวคะ ห้าตัวลูกใส่เลขห้าค่ะ มีลิงกี่ตัวคะ เด็กๆดูนะ สามตัวเราได้นับไปแล้วนะคะ สามตัว อะไรจุดๆตรงนี้คำนี้อ่านว่ามากกว่า เด็กๆอ่านตามครูยีนนะคะ มากกว่า อะไรมากกว่าคะ ช้างใช่ไหม เด็กๆก็เอาชออางอช้างไม้โทช้างมาใส่ ช้างมากกว่าอะไรคะลูกๆ ช้างมากกว่าอะไร ลิง รออีกงอ ลิง โอเค หรือที่เราชอบพูดว่า ห้ามากกว่าสามหรือสามมากกว่าห้าก็คือลิงน้อยกว่าช้างนั่นเอง ลิงน้อยกว่า ช้าง เด็กๆคะประเด็นของเรา นอกจากที่เราจะเปรียบเทียบการลบโดยการเปรียบเทียบแล้วโดยการจับคู่แล้ว เราต้องเขียนประโยคสัญลักษณ์เป็นประโยคสัญลักษณ์การลบ ให้เอาจำนวนที่ตั้งที่มาก เป็นตัวตั้ง และให้เอาจำนวนที่น้อยเป็นตัวลบ ในที่นี้อะไรมากคะ ระหว่างห้ากับสาม ห้าใช่ไหมลูก ห้าเป็นตัวตั้ง ห้าลบด้วยตัวที่น้อยคือสาม เท่ากับเท่าไหร่ เด็กๆดู การเปรียบเทียบก็คือจำนวนที่เหลือตรงนี้มีกี่ตัว หนึ่งตัวและสองตัว เพราะฉะนั้น ห้าลบสามเท่ากับสองนั่นเองค่ะเด็กๆ ยากไหมคะ ถ้าไม่ยากเดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างถัดไปกันเลยนะลูก มาดูตัวอย่างที่สองกันเลยค่ะเด็กๆ อ่า มีนกและมีหมี เรามาดูพร้อมกันเลยค่ะ มีกี่ตัว มีนกอยู่สามตัว มีหมีอยู่สองตัว เด็กๆอยากรู้ว่ามีนกกี่ตัว เด็กๆใช้วิธีการนับนะคะ นกตัวที่หนึ่ง นกตัวที่สอง และนกตัวที่สาม แสดงว่ามีนกอยู่สามตัว ลูกใส่เลขสาม มีหมีตัวที่หนึ่ง และมีหมีตัวที่สอง แสดงว่ามีหมีอยู่สองตัว ทีนี้ลูกอยากรู้ว่ามากกว่าอะไรมากกว่าอะไรน้อยกว่า เด็กๆต้องใช้วิธีการเปรียบเทียบ การลบโดยการเปรียบเทียบ นั่นก็คือเราจะจับคู่ของสองสิ่งให้ตรงกัน หนึ่งต่อหนึ่งเท่านั้น อย่างที่คุณครูได้บอกไป นกตัวที่หนึ่งคู่กับหมีตัวที่หนึ่ง นกตัวที่สองคู่กับหมีตัวที่สอง เด็กๆจะเห็นได้ว่า นกตัวที่สามไม่มีคู่ แสดงว่านกตัวที่สามมากกว่า หมีตัว หมีตัวที่สองใช่ไหมคะ นกตัวที่สามไม่มีคู่แสดงว่านกตัวที่สามไม่มีคู่นั้นหมายความว่าจำนวนของนกมีมากกว่าจำนวนของหมี เพราะฉะนั้นสามมากกว่าสองอยู่จุดๆอยู่เท่าไหร่คะ นกที่ไม่มีคู่แค่หนึ่ง สามมากกว่าสองอยู่หนึ่งหรือ หรือเรียกได้ได้ง่ายๆว่าสองน้อยกว่าสามอยู่ หนึ่งนั่นเอง การที่เด็กๆจะเอามาเขียนประโยคสัญลักษณ์การลบได้ เราจะต้องเอาจำนวนที่มากตั้งจำนวนที่มากก็คือสาม กับลบกับจำนวนที่น้อยก็คือสอง สามลบสองมีค่าเท่ากับหนึ่งนั่นเองค่ะเด็กๆ มาดูตัวอย่างถัดไปพร้อมกันเลยนะคะเด็กๆมีนกและมีช้างแน่นอนเอาไปดูเลยค่ะช้างตัวที่หนึ่ง ช้างตัวที่สอง ช้างตัวที่สาม และช้างตัวที่สี่ นกตัวที่หนึ่ง นกตัวที่สอง นกตัวที่สามเด็กๆจะสังเกตว่ามีนกสามตัวและมีช้างสี่ตัวเราจะลบโดยการเปรียบเทียบเราต้องจับคู่ของแต่ละตัวนะคะนกตัวที่หนึ่งกับช้างตัวที่หนึ่ง นกตัวที่สองกับช้างตัวที่สองนกตัวที่สามกับช้างตัวที่สามก่อนหน้านั้นเมื่อเราจับคู่ครบแล้วไม่มีนกให้จับคู่กับช้างเด็กๆจะสังเกตได้ว่าแสดงว่าจำนวนของช้างมากกว่าจำนวนของนก นกมีทั้งหมดสามตัวสามตัวช้างมีทั้งหมดสี่ตัวเด็กๆจะเห็นว่าครูเขียนว่าสี่มากกว่าสามอยู่เท่าไหร่คะ ตัวที่เหลือของช้างคือหนึ่ง สี่มากกว่าสามอยู่หนึ่งหรือสามน้อยกว่าสี่อยู่ หนึ่งตรงนี้ค่ะประโยคสัญลักษณ์การลบที่สำคัญคือประโยคสัญลักษณ์การลบเวลาลูกเขียนต้องเอาจำนวนมากตั้ง จำนวนมากเป็นตัวตั้งและตัวน้อยเป็นตัวลบนะคะสี่ ลบด้วยสาม เท่ากับจำนวนที่เหลือคือหนึ่งนั่นเองค่ะเด็กๆง่ายไหมคะถ้าง่ายเดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างถัดไปพร้อมกันเลยค่ะ มีพี่หมีมาแล้วนะคะเด็กๆเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่ามีอะไรมาอีก มีลิงนะคะกี่ตัวไปดูเลยค่ะมีหมีกี่ตัวมีลิงกี่ตัว อ่ะ มาครบแล้วค่ะ มีหมีตัวที่หนึ่ง หมีตัวที่สอง หมีตัวที่สาม หมีตัวที่สี่ แสดงว่ามีน้องหมีสี่ตัว มีลิงตัวที่หนึ่ง ลิงตัวที่สอง ลิงตัวที่สาม ลิงตัวที่สี่ ลิงตัวที่ห้า และลิงตัวที่หก มีลิงทั้งหมดหกตัว เราจะเปรียบเทียบโดยการลบ โดยการเปรียบเทียบ การลบโดยการเปรียบเทียบก็คือการจับคู่นะคะ หมีตัวที่หนึ่งคู่กับลิงตัวที่หนึ่ง หมีตัวที่สองคู่กับลิงตัวที่สอง หมีตัวที่สามคู่กับลิงตัวที่สาม หมีตัวที่สี่คู่กับลิงตัวที่สี่ เด็กๆจะเห็นว่ามีจำนวนลิงที่เหลือ นั้นหมายความว่าลิงมากกว่าหมี ลิงมีกี่ตัวคะ หกตัว หก เพราะฉะนั้นหกมากกว่าหมี คือลิงมากกว่าหมีก็คือหกมากกว่าสี่อยู่กี่ตัว หนึ่งและสอง ก็คือตัวที่เหลือนั่นเองค่ะ สอง หรือ หรือเราเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า สี่น้อยกว่าหก นั้นหมายความว่าหมีมีจำนวนน้อยกว่าลิง สี่น้อยกว่าหกอยู่สอง คุณครูยังเน้นเหมือนเดิม เน้นที่ประโยคสัญลักษณ์การลบ ประโยคสัญลักษณ์การลบ เด็กๆต้องเอาจำนวนที่มากเป็นตัวตั้ง แล้วลบออกด้วยตัวที่เหลือ นั่นก็คือ ลบออกตัวน้อย หก ลบด้วยสี่ เท่ากับตัวที่เหลือคือ สอง นั่นเอง ง่ายไหมคะเด็กๆ ถ้าง่ายแล้วเดี๋ยวเราไปดูอีกเลยค่ะ สนุกใช่ไหม ลองทำเองนะ มาดูพร้อมกันเลยค่ะ ตัวอย่างนี้ถ้ามาในแนวรูปแบบแบบนี้ เด็กๆจะทำได้ไหม มีพี่ช้างขึ้นมาแล้วสามตัว มีน้องหมีมาอีกกี่ตัวมาลุ้นกัน อ่า มีน้องหมีกี่ตัวไม่รู้ เดี๋ยวเรามานับกันค่ะ หมีตัวที่หนึ่ง หมีตัวที่สอง หมีตัวที่สาม หมีตัวที่สี่ และหมีตัวที่ห้า แสดงว่าตรงนี้เลขห้าคือพี่หมี ต่อไปไปดูจำนวนช้างค่ะ ช้างตัวที่หนึ่ง ช้างตัวที่สอง ช้างตัวที่สาม เพราะฉะนั้นมีช้างอยู่สามตัว เราจะจับคู่ค่ะ หมีตัวที่หนึ่งกับช้างตัวที่หนึ่ง หมีตัวที่สองกับช้างตัวที่สอง หมีตัวที่สามกับช้างตัวที่สาม แสดงว่าห้ามากกว่าสามใช่ไหม เพราะหมีมีห้าตัว เพราะฉะนั้นตรงนี้ค่ะคือตัวที่เหลือ ตรงที่คุณครูวงกลมคือตัวที่เหลือ มาดูบรรทัดแรกค่ะ ห้ามากกว่าสามอยู่ อยู่เท่าไหร่คะ หนึ่งและสอง ห้ามากกว่าสามอยู่ สอง เราเวลาเราเอามาเขียนประโยคสัญลักษณ์นะคะ ก็คือจำนวนที่มากตั้ง ห้าลบสาม เท่ากับสอง เด็กๆคะสามน้อยกว่าห้าอยู่จุดๆสามก็มีค่าน้อยกว่าห้าอยู่สองเหมือนกันเนี่ยค่ะ ช้างน้อยกว่าหมีอยู่สองแต่สังเกตเวลาเขียนประโยคสัญลักษณ์เราจะเขียนเหมือนเดิมเอาตัวที่มากตั้งนั่นคือห้าลบออกด้วยตัวที่น้อยนั้นคือสามเท่ากับตัวที่เหลือนั้นคือสองขอย้ำนะคะการเปรียบการลบโดยการเปรียบเทียบคือจับหนึ่งต่อหนึ่งเท่านั้นและเมื่อตัวใดเป็นตัวที่เหลือของจำนวนมากตรงนั้นคือ เป็นตัวที่เหลือก็คือเท่ากับว่าเหลือเท่าไหร่ใช่ไหมคะ เวลาเขียนประโยคสัญลักษณ์ลูกเอาตัวมากเป็นตัวตั้งแล้วลบออกด้วยตัวน้อยหลังจากนั้นตัวที่เหลือคือหลังเครื่องหมายเท่ากับนั่นเองนะคะเด็กๆไม่ยากเนาะ มาดูแบบฝึกหัดของเราเลยค่ะคุณครูจะให้เด็กๆทำด้วยกันทั้งหมดสี่ข้อ โดยจงเติมตัวเลขให้ถูกต้องและเขียนประโยคสัญลักษณ์การลบ ข้อที่หนึ่ง สิบมากกว่าแปดอยู่เท่าไหร่ เด็กๆก็เขียนเลยค่ะ สิบมากกว่าแปดอยู่เท่าไหร่ เด็กๆก็ลองสมมุติวาดรูปมาขึ้นมาได้เลยนะ สิบมากกว่าแปดอยู่เท่าไหร่มากกว่าแปดอยู่สองเขียนประโยคสัญลักษณ์การลบก็คือสิบ ลบแปด เท่ากับสองเดี๋ยวคุณครูจะทำตัวอย่างให้ดูอีกหนึ่งข้อนะคะ แปดน้อยกว่าสิบอยู่ ก็อยู่สองใช่ไหมแปดน้อยกว่าสิบอยู่สองประโยคสัญลักษณ์การลบถ้าเด็กๆสังเกตดีๆคุณครูบอกว่าให้เอาตัวมากเป็นตัวตั้งก็คือสิบ ลบด้วยแปด อ่า เท่ากับสองแบบนี้จริงๆแล้วตรงนี้คุณครูเน้นที่ประโยคสัญลักษณ์นะคะและข้อหนึ่งกับข้อสองตรงนี้ จะสองข้อนี้ให้วาดรูปนะคะหนึ่งรูป อาจจะเป็นรูปดาวก็ได้เดี๋ยวคุณครูจะทำตัวอย่างให้ดูและข้อสามกับข้อสี่ก็ให้วาดรูปอิสระได้หนึ่งข้อเด็กๆจะเห็นความสัมพันธ์ว่าสิบมากกว่าแปดแล้วก็แปดน้อยกว่าสิบสองข้อนี้ค่ะข้อหนึ่งกับข้อสองสามารถใช้รูปเดียวกันได้ข้อสามกับข้อสี่ก็สามารถใช้รูปเดียวกันได้นะคะเด็กแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะเด็กๆ